วัดที่ซ่อนกายอยู่ในถ้ำโบราณ ที่พำนับตลอดกาลของพระอริยสงฆ์พร้อมจุดชมวิวตระการตาของแม่น้ำสองสีและเมืองโขงเจียม เยี่ยมชมฆ้องที่ใหญ่ที่สุดในโลก กราบพระส่งเสริมโชคและชื่นชมสถาปัตยกรรมไทยลาวอันตรการตา ส่งเสริมพลังบวกในยามอรุณเบิกฟ้า ณ ที่นี่ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่เรานะฮะได้ช็อปนะฮะตุนเสบียงทั้งวันนะ อันนี้เป็นอาหารทั้งวันของเรานะ เช้ากลางวันเย็น เพราะว่าวันนี้เราจะมีการเดินทางไปเยอะมาก เดินทางไปถึงจังหวัดมุกดาหารเลยนะครับ แล้วก็จริงๆที่แรกที่จะไปก็คืออุทยานแห่งชาติผาแต้มที่อุบล แต่ว่านะฮะมันปิด ไม่สามารถจะไปได้เนาะ ก็เลยเอาไงวะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ก็เลย search หาข้อมูล เจอวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะฮะที่เรากำลังจะไปกัน ซึ่งห่างจากตลาดเนี่ยเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งวัดนี้นะฮะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่สวยนะฮะ และมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ พี่เอกนะครับก็ถือโอกาสไปทำบุญวันนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเราต้องเดินทางทั้งวันนะ ดูสิ
โอ้โหของใหญ่มาก
โอ้ของใหญ่มาก ดูสิของใหญ่มาก ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่โขงเจียมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะครับ เราก็ต้องมาแวะไหว้พระไหว้เจ้ากันก่อนเนาะ <laughs> นะตอนนี้นะครับถ้ามาโขงเจียมเนี่ยเราจะพลาดไม่ได้เลยนะกับวัด ถ้ำคูหาสวรรค์นะฮะซึ่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนี่ยเป็นวัดที่ สวยติดแม่น้ำโขงนะ แต่ประเด็นคือมันจะโดดเด่นมากเลย เพราะว่าจะมีฆ้องใช่ไหมเราเรียกว่าฆ้องใช่ไหมพี่แป้ง ฆ้องน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยอะ เนาะ วันนี้เราเที่ยวแบบเช้าไง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2521 นะครับ โดยหลวงปู่คำคณิงจุลปณี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในภาคอีสาน เดิมทีเนี่ยหลวงปู่คำคณิงท่านจำวัดอาศัยอยู่ในบริเวณถ้ำที่เป็นลักษณะหินชะโงกเท่านั้น แต่ทว่าในเวลาต่อมาเนี่ยศรัทธาญาติโยมได้ช่วยกันปรับปรุงพื้นที่และพัฒนาวัดให้มีศาสนสถานที่สวยงาม เจริญรุ่งเรือง เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม และเป็นจุดท่องเที่ยวชมวิวโขงที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วยครับ ดูสิ อันนี้เป็นฆ้องใหญ่อาเซียนนะ ของพระครูพิพัฒนากรพร้อมคณะศิลป์สร้างบูชาตั้งแต่ปี 2559 ดูสิ อ่ะใหญ่มาก ใหญ่มาก นะฮะ มาเยี่ยมชมได้มาถ่ายรูปได้นะ แบบมาทำแบบทำท่าตี จะได้เสียงดังกังวาน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเงินทองไหลมาเทมาเรียกเงินเรียกทอง นะ อ่ะมาดูนะครับ เอ้ยสถาปัตยกรรมนี้เหมือนแบบ
ขึ้นหน่อยนะ
ทำไมเรารู้สึกเหมือนพม่าล่ะ
ก็
ใช่ไหม
ใช่
เราลาวพม่าเนี่ย
เหมือนเรา
ที่ outstanding ออกมาเลยนะครับ คือพญาเนี่ยครับ องค์พญานาคเห็นไหมครับ ข้างหน้าสวยมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ดูสิ อันนี้แบบสวยมากเลยอ่ะ พญานาค 7 เศียรนะครับ อันนี้มีดีเทลมาก ขอโทษครับ เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนเดินทางนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล <coughs> ของพวกเรา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ป่านะครับ ก็ไหว้พระขอพรเพื่อทุกคนนะครับ ให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มาดูนี่กันก่อนนะครับ แผนที่ท่องเที่ยวนะครับ ของอุบลราชธานี นะฮะ ก็ การท่องเที่ยวน่าจะมาทำไว้ที่นี่ทำการท่องเที่ยวค่อนข้างดีนะ ดีไซน์วัดดีถนนดี ผู้คนนั้นน่ารักอยู่แล้วนะ ว่าคนไทยน่ารักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ คนก็ยังไม่เยอะมาก แต่ว่าที่สวยอ่ะชอบ นี่เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไม่ใช่นะครับ <laughs> เราอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์คือที่นี่นะ แล้วก็แลนด์มาร์คจริงๆก็คือเป็นคลองที่ ใหญ่ที่สุดในโลกมั้ง แม่น้ำสองสีที่เราจะไปนี่เราก็กำลังจะไปนะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะก็คือไปได้นะครับ แล้วก็มี 3,000 โบกเนี่ยเราก็จะอยู่ เทือกๆนี่แหละครับ ซึ่งสวยเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทย วิวสวยระดับโลกเลยครับ จะบอกให้ แต่แค่ดอกไม้ก็สวยดูสิ สวยสวยจริงนะ
พวงคาม
พวงคามใช่ไหม
วิสทีเรียเมืองไทย
อะไรนะฮิทิเลีย
มันคือวิสทีเรีย
อ๋อ วิทิเลีย ฮิทิเลียเมืองไทยคืออะไรวะ วิทิเลียเมืองไทยนะฮะ ซึ่งวิทิเลียเมืองนอกเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ นี่สวย ของไทยสวยมาก สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราชมวิว คร่าวๆตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปที่แม่น้ำ สองสี ทุกคนเดินลงไปแล้วพูดพร้อมกันว่า เมื่อย <laughs> เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ จะได้โชว์วิวที่สวยมากคือ อันนี้จะแบบคล้ายๆแม่กำปองนะเคยไปแม่กำปองนะ ที่เป็นหลังคาสวยๆ แล้วก็มี ภูเขา แต่อันนี้ the best กว่า มีแม่น้ำโขงเป็นของตัวเองนะฮะ แล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ไป นะฮะ ดูสิ สวยนะ มาถ่ายมุมนี้ อันนี้ตรงมุมของวัดนะ เข้าไปนะฮะ จะเห็นหลังคาบ้าน เขาจะมีมุมให้ถ่ายรูปเลยนะ หลังคาก็จะดูเขายังอนุรักษ์แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นแม่น้ำ โขง แล้วก็จะเห็นประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้ถือว่าสวยเลย เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เนาะป่ะ ก็มาแวะไหว้พระที่นี่นะครับ มีประวัติมายาวนานนะ เดี๋ยวพี่เอกจะเล่าให้ฟัง อย่างที่พี่เอกได้เล่าให้ฟังไว้เมื่อต้นคลิปนะครับว่าวัดถ้ำคูหาสวรรค์แห่งนี้เนี่ยมีจุดกำเนิดมาจากหลวงปู่คำคณิงจุลมณี ซึ่งหลวงปู่คำคณิงท่านนี้นะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่โด่งดังแห่งภาคอีสาน ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่งของไทยเลยทีเดียว ท่านเป็นที่รู้จักจากวัดปฏิบัติเคร่งครัด และเป็นตำนานอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างมากมาย และอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของท่านนะครับก็คือหลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2528 นะฮะสังขารของท่านเนี่ยกลับไม่เน่าเปื่อย และด้วยปาฏิหาริย์นี้นะครับศิษยานุศิษย์นะครับจึงได้ประดิษฐานร่างของท่านไว้ในถ้ำคูหาสวรรค์แห่งนี้ ยกให้เหล่าผู้ที่เคารพนับถือมากราบไหว้สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือลงถ้ำใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ อันนี้คือทางลงถ้ำนะ ก็เป็นวัดที่เป็นแลนด์มาร์คเลยนะครับ เที่ยวแบบติด glam นะฮะ มาวันเสาร์ตอนเช้าก็ชิลมากเลยอะไม่มีคนเลย แล้วก็เปิดแต่เช้าดูสิ ดีจังเลยอะถอดรองเท้าตรงไหนครับเนี่ย ถอดตรงนี้ก่อน ต้อง พอดีไม่มีตัวอย่างไง เราเห็นตัวอย่างคนถอดรองเท้าไง เรามาวัดคนแรก สวยนะ ดูสิ สวยนะ ใช่ใช่ ดีเนาะ ใช่มีข้างในอีกครับ อ๋อ เป็นส่วนของถ้ำมาไหว้พระสักการะบูชานะ อันปังแน่นอน ปัง ปัง <laughs> ไม่กล้าตีแรงจริงใจ ยิ้มไว้นะทุกวันเนี่ยทำอะไรก็ยิ้มไว้ก่อน <laughs> ทำผิดก็ยิ้มไว้ก่อน <laughs> เสียงดังเสียงดัง มีใบเดียวเดียวไหมไม่มีหรอ
มี3ใบครับ ประเดิม18ล้านให้หน่อยครับ
วันแรกเลยนะคะ วันนี้
ใช่ไหม
วันแรกครับประเดิม
วัดนี้สวยมากเลยนะครับ ถ้ามาแล้วเนี่ยต้องได้แวะเลยจะบอกว่ามีถ้ำจริงๆมีถ้ำอีกนะครับ ก็ไปดูได้ไปสักการะบูชาได้นะครับ แล้วก็มี ที่วัดเนอะมีความตั้งใจเนอะสร้างเป็นแลนด์มาร์ค ก็มา ใหญ่มากอะเนอะมันใหญ่จริงๆเพราะเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็มีทำให้เรามีความโชคดีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ริมโขงจะไปดูแม่น้ำสองสี นะจ๊ะไป วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ตื่นเช้ามาเนี่ยได้เข้าวัดทำบุญนะฮะเพราะปกติเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยพี่เอกอยู่คอนโดเนอะก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ แต่วันนี้ได้มาไหว้พระก็เลยอารมณ์สดชื่น แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำบุญครั้งนี้ก็อนุโมทนาบุญให้ทุกคนด้วยนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เอกในการทำช่องนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าส่งข้อความมาทักทายกันนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย